กำลังใจด้วยครับลูกชายผมอยู่ข้างในครับผม
เอ้าเหรอ
โชว์นะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม มองไปนะครับมองไปสู้นะครับสู้นะครับโอเค
เราอยู่กี่วันแล้ว
ตั้งแต่วัน นั้นเลยครับ
แล้วเราเป็นช่างที่นี่ด้วยป่ะ
ผมเป็นพ่อ
แต่ไม่ได้เป็นช่างที่นี่
ลูกผมมาฝึกงานข้างใน
อ๋อ
ฝึกงานอยู่ข้างในเด็กฝึกงานร้อยเอ็ดนั่นแหละสองคนที่ออกข่าวนั่นแหละ
อ๋ออ๋อ
นั่งรออยู่ ใจสั่นๆอยู่นี่แหละพี่
อ๋อสาธุ ขอให้ปลอดภัยขอให้ปลอดภัยทำใจดีๆนะเจริญเมตตาเผื่อลูกไปสาธุสาธุ ลูกชายติดอยู่ในตึก บอกขอกำลังใจหน่อยลูกชายติดในตึกใจสั่นๆ
ก็ยังมีความหวังนะครับ
ใช่มันยังมีความหวังถ้ายังไม่เจอศพก็ยังมีความหวัง คนเป็นพ่อเนาะ
แต่แบบว่าโหแต่ละคืนผ่านไปแต่ละคืนนี่ลุ้นอ่ะลุ้นเสียงโทรศัพท์อ่ะ สุดยอดอ่ะ
จานพระเย็นนะ
ใช่น้องผู้ชายที่มาฝึกงานอาจารย์ไม่ดูข่าวอาจารย์ก็เลยไม่รู้ น้องผู้ชายที่มาฝึกงานแต่แล้วเป็นคนไทย เอกศึกษา มาแล้วอันนี้มาม่าเรา หรือว่าเดินไปกินตรงนู้นกัน
เดี๋ยวก็เดินไปกิน
อ๋อเดินไปกินถ้างั้นก็เอาลงไว้ตรงนู้นได้ใช่ไหมหรือว่าต้องเอามาไว้ตรงนี้ด้วย
ว่า
ตรงนู้นก็ได้
โอเคเอาไว้ตรงนู้นได้เนาะโอเคเดี๋ยวรออาจารย์แจ้งอีกทีหนึ่ง
มาเลย นะครับ
เดินไปทางนู้นเอาไปทางนู้น
กล้องนี้นะครับกล้องเจ้าหน้าที่นะครับขอกล้องนี้นะครับนะครับตรงนี้นะครับสักครู่นะครับสักครู่นะครับขอแนวนอนนะครับโทษนะครับ เดี๋ยวได้เห็นด้วยครับ
พวกเราจะกินก็กินกันเลยเนี่ย พวกเราหิวกันหรือเปล่ากินได้เลยนะ
ตามบ้านได้เลยนะครับ
เห็นมาม่าแล้วรู้สึกหิวพรุ่งนี้ก็ต้องจัดมาม่าแล้วล่ะ ใครว่างมาให้กำลังใจคนที่นี่ได้นะ หาอะไรมา อาจารย์ได้คนไปซื้อมาม่ามาอีก10,000 10,000 บาทนะไม่ใช่หมื่นกระปุก วันนี้อาจารย์ให้ คนซื้อมาม่ามา10,000 บาท แล้วก็ซื้อ สนับศอกสนับเข่า ถุงมือกันไฟ ถุงมือวินำวิถีถุงมือวิถีอะไรนะ
ยุทธวิถี
ถุงมือยุทธวิถี
ครับ
อันเนี้ย20,000เกือบ30,000 บาท เกือบ30,000แล้วก็มาม่าอีก10,000เมื่อกี้นี้ แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อน้ำมันที่ใช้เติมรถอ่ะที่เขาพวกทีมอาสาสมัครเขาเดินทางอ่ะพวกอาสาเขาเดินทางมาช่วย
เดี๋ยวอาจารย์บอกจะโอนให้เขาไม่ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยวจะเติม ไม่ละเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาขอเป็น
เป็นน้ำมันครับผม
น้ำมันดีกว่าใช่เดี๋ยวเติมเป็นแกลลอนแล้วเดี๋ยววิ่งเอามาให้ เดี๋ยวให้คนเอามาให้ก็เดี๋ยวคิดว่าจะเติมน้ำมันมาสักเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการเยอะ เขาบอกว่าแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่ากี่วัน
แต่ถ้าไม่ต้องการเยอะ
ทยอยมา
ถ้าอย่างนั้นอ่ะให้เขาไปเติมแล้วเอาบิลมาเบิกไม่ดีกว่าหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาเติมมาเป็นแกลลอนเดี๋ยวคนนั้นอ่ะเขาเอาแกลลอนเข้ามาโดยมากเขาจะเอาเป็นแกลลอน
มันจะง่ายกว่าไหม
เพราะว่าถ้าเป็นแกลลอนมันเติมได้หลายคัน มันเติมทีเดียวจากจุดจุดเดียวอย่างเงี้ย เราก็ช่วยกันเมื่อกี้อาจารย์รอแท็กอยากให้กำลังใจมันหน่อยมาเป็นอาสาสมัครเมื่อกี้เข้าไปลุยเองเลย
เข้าไปลุยเลยนะอาจารย์ เข้าไปมุด
อย่างเงี้ยแท็กมันใจมันสู้มากไปทำงานคุณบุ๋มปนัดดาก็เหมือนกันไปออกรายการสดที่ช่อง 9เมื่อกี้เจอเจ๊เอ๋
ใช่ครับเจ๊
เงินกู้อ่ะเขาเรียกชื่อฉายาเขาชื่ออะไรอ่ะ
เจ๊เงินกู้เลยเหรอครับ
เจ๊เอ๋เงินกู้อ่ะ ก็เขาก็มาอยู่ที่นี่อยู่กับเต็นท์ของคุณบุ๋มปนัดดาคุณบุ๋มปนัดดาจะอยู่ไกลๆตรงนู้น อาจารย์ก็มีโอกาสเข้าไปให้กำลังใจทีมงานที่ลุยอยู่ข้างในเดินเข้าไปแป๊บหนึ่งเจ้าหน้าที่พาเข้าไป ไปให้กำลังใจ แป๊บหนึ่งคนก็มาขอถ่ายรูปมาขออะไรแล้วก็ไปแสดงเต็มไปหมดเลยเจ้าหน้าที่นั่งเต็มเลยประมาณสัก 40-50 คนได้ก็กำลังปฏิบัติหน้าที่ข้างในเขาก็กำลังกู้ซากกันอยู่แต่ว่าเข้าไปไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าเขาขอว่าอย่าไลฟ์สดให้เดินเข้าไปแบบเงียบๆก็เดินเข้าไปให้กำลังใจอาจารย์ก็พยายามเข้าไปในแต่ละจุดแต่ละจุดก็ไปให้กำลังใจแต่ละจุดเท่าที่ทำได้ ตามเหตุตามปัจจัยเนาะเราทำอะไรไม่ได้มากอะไรที่เราบริจาคได้ก็บริจาคอะไรที่เราช่วยได้ก็ช่วยอะไรที่เราให้กำลังใจได้ก็ให้กำลังใจอย่างสุนัขหมาน่ะมันไม่รู้หรอกกำลังใจเป็นอะไรแต่เคนายอ่ะแต่เราไปให้กำลังใจหมอ
เทนาย
ไปให้กำลังใจสัตวแพทย์ไปให้กำลังใจทีมงาน แล้วก็เราก็เอ็นดูหมาเนาะมันเข้าไปมีแผลมาตัวเปิดมาเขาก็มานั่งเช็ดมานั่งทำแผลกันบางทีมันเข้าไปโดนเศษปูนกัดบ้างโดนปูนบ้างโดนเหล็กเกี่ยวออกมาบ้าง อย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ เราอยากจะมาให้กำลังใจใครมาให้กำลังใจแต่อย่ามาเกะกะเจ้าหน้าที่เขา มาให้กำลังใจได้ก็มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หลายคนก็อยู่24 ชั่วโมงเขาบอกว่ามาม่าเป็นสิ่งสำคัญมาม่าครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยบูธหลายๆบูธเนี่ยปิดหมดแล้ว ข้าวเนี่ยก็มี24 ชั่วโมงแต่บางทีแบบเร็วที่สุดคือมาม่าแล้วแบบคนกระหายบางทีมันกินข้าวไม่ลง มันอยากกินอะไรแซ่บๆร้อนๆอ่ะมันเหนื่อยอ่ะคนเหนื่อยอ่ะมันอยากกินอะไรแซ่บๆร้อนๆอุ่นคอแม้อากาศจะร้อนนะแต่แบบความกระหายอ่ะ
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยครับ
เขาก็เลยแบบว่าอยากได้มาม่าครับ แล้วก็เหมือนแบบมาม่าครับขาดแคลน อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์ให้คนไปซื้อให้เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยทีมงานเยอะมากแล้วมันไม่ได้กินเฉพาะทีมงานมันกินอาสามันกินเจ้าหน้าที่มันกินคนที่มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ต่างคนต่างขวนขวายในการกิน แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ ใครเอาไปได้เป็นของแห้งก็ดีนะแต่ไม่ใช่ข้าวสารนะมันมาหุงยากไง
มาม่าปลากระป๋องอะไรพวกนี้ครับ
พวกแบบอะไรที่มันกินขนมนมเนยอะไรเงี้ยก็เอามาได้
ปลากระป๋องก็ยังพอกินได้ครับ ครับ
ให้แบบเจ้าหน้าที่เขาได้กินแต่น้ำเปล่าก็ดูแล้วก็มีเยอะอยู่แต่ก็ยังสดเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามันอีกกี่วันที่จะสามารถที่จะ เสร็จอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตูนหายตอนนี้ประมาณ80ครับ
ใช่ยังสูญหายอยู่
ที่อยู่ตูนประมาณ80ครับ
ยังสูญหายอยู่ประมาณ80 คน ยังรอเขาไปเข้ารายงานสดศูนย์กลางมาสักทุ่มครึ่งน่าจะมาถึง ตอนแรกจะกลับแล้วบอกว่าอยู่ให้กำลังใจหน่อยดีกว่าไหนๆก็มาแล้ว ครับครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ ใช่เราไปหาอาจารย์ที่บ้าน ได้เลยมีชุดเหรอ โอ้ มันเตรียมจัดเต็มเลยนะ โอนให้ยืมอ๋อแต่มันขีบแดงไม่เหมือนกันนะอาจารย์มีติดทะเบียนไว้ ได้เลยเดี๋ยวเจอกัน ไม่เรียกไม่ได้ไปกินแล้วหมดเวลากินแล้ว กินไม่ได้แล้วหมดเวลากิน ไม่นั่งเหรอ
ตอน10 โมงแล้ว
ใช่ใช่ใช่เสร็จแล้วจะไปต่อ
ชุดกู้ภัยเต็มยศนะคะ
ได้เลยได้เลยได้เลย เสียใจบ้าง สวัสดีเธอ สวัสดีนะ
อาจจะมาให้กำลังใจเนาะเนี่ยทีมงานเขาจะเริ่มแล้วเริ่มเข้าเริ่มทีมเริ่มเข้าแล้ว อาจารย์เอาสนับแข้งกับสนับเข่ามา เขาก็ใส่เนี่ยเขาก็ใส่ที่เราซื้อมาใส่เลยเพราะมันขาดมันไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้ แท็กมันขออาจารย์ไปเมื่อวานนี้ อาจารย์ถามว่ามีอะไรไหมขาดเหลือมันบอกว่าต้องการสัก20ชุด อาจารย์ก็เลยซื้อมาให้ศอกกับเข่า20ชุด แล้วก็ถุงมือกันไฟอีก20อัน ถุงมือแบบหนาๆเลยกันไฟได้อย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรทะลุผ่านอ่ะ
เพราะ
รวมทั้งหมดนี่เกือบ 30,000
ว่าไฟมันทำงานอยู่ตลอด
ใช่มันมีไฟฟ้าด้วย มันมีไฟฟ้าในนั้นด้วยเราไม่รู้ว่าเส้นไหนมันมีไฟไม่มีไฟอะไรอย่างเงี้ยไปจับไปโดนไปอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คนเนี่ยนักข่าวก็รอกันละมันพบมันเจอมันอะไรก็ เขาพยายามจะค้นพบอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในเหตุการณ์จริงมันน่าสลดสังเวชเหมือนกัน มันน่าหดหู่เหมือนกันนะสำหรับคนที่เป็นญาติอย่างเงี้ย ก็พยายามจะช่วยให้ถึงที่สุด เจ้าหน้าที่ก็เริ่มเดินกันแล้วตอนนี้เริ่มจะเข้าพิชิตภารกิจแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเข้าไปเป็นเซตเข้าไปเป็นทีมอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเข้าไปเป็นทีม ข้างในมันจะมีหน่วยหลายหน่วยงานร่วมกันหลายทีมร่วมกัน มันก็มีแบบว่าความแบบ อะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ย บางทีมก็จะแบบเอาข้าวมาให้ รถมันจะวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดแต่ถนน